สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติพระธรรมวงศาจารย์ สุขสุขโน ปริยัติธรรมสี่ประโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดกลางกาฬสินธุ์ อดีตเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านมีนามเดิมว่าสุขกายผาด เกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บ้านบึงวิชัย ตำบลบางไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้รับฉายาว่าสุขโน ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สอบได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นพระครูสัญญบัตรที่พระครูสุขุมวาทวรคุณ ปีพศสองพันห้าร้อยสาม เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญปริญญาที่พระสุขุมวาทเวที ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชพรหมจริยคุณ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวิสุทธาจารย์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวงศาจารย์ ท่านละสังขารเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิริอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปี พรรษา เจ็ดสิบเจ็ด องค์ที่อยู่ซ้ายมือคือพระมหาวราทิต อาทิตวโร ปริยัติธรรม เก้าประโยค ศิษย์เก่าวัดกลางกาฬสินธุ์ และองค์ที่อยู่ขวามือคือพระมหายุทธนานรเศรษโถ ปริยัติธรรม เก้าประโยค นี่ก็เป็นศิษย์เก่าวัดกลางกาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ